สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันแล้วนะคะไลฟ์แรกในช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะพี่ตองจะมาชวนชิมเป็นเมนูนี้เลยนะคะยำมะม่วงใส่ปูจ้าปูนานะคะทุกคนขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนไลฟ์แรกนะคะ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะคะ ใครที่อยากคุยกับพี่ตองเข้ามาคุยกันได้เลยเนาะก็ ขอแบบกินแบบยั่วๆนะคะนี่เลยนะคะ ก็ไม่เคยไลฟ์ในช่อง YouTube สักที ก็ไม่คิดว่ามันจะไลฟ์ได้นะคะ ไลฟ์ได้นะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ตองได้เลยนะคะ ไลฟ์แรกใน YouTube ตื่นเต้นมากเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็นะคะเพิ่งกลับมาเล่น YouTube นะคะ มีผู้ติดตามอยู่แค่ สองพัน คนนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามพี่ตองก็กดติดตามได้เลยนะคะ คำแรกจ้ะยั่วๆเลยเนาะ อืม อร่อยมาก รสอันนี้คือปูค่ะ ปูนาดอง อืม ดีมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืม ที่สุด บอกเลยว่าปังมาก อืม ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อืม ปูดองค่ะทุกคน อืม อืม หอมปูดองมาก ปังไม่ไหว อร่อยแบบสุด อร่อยของจริงค่ะ อืม ปูดองอีกค่ะ เลิศตัวใหญ่ๆ อืม อืม สวัสดีเพื่อนใหม่ที่กำลังรับชมคลิปพี่ตองนะคะ ไลฟ์แรกใน YouTube ค่ะ ยำมะม่วงใส่ปูดอง อร่อยมาก ที่สุด จะต้องเข้ามาไลฟ์บ่อยๆแล้วค่ะ อืม ปูดองนี่ดองเองนะคะ อืม อร่อยมาก อืม ทุกคนอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนใหม่ที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะคะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้เลยจ้า คอมเมนต์ได้ค่ะ ปูดองตัวใหญ่ๆจ้ะ อืม ปังปุริเย่ ที่สุด อืม อร่อยมากทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วงเนาะ มะม่วงเยอะ ยำมะม่วงอร่อยมาก คือแบบดีมากทุกคน นัวแบบปลาร้านัวปูดองมาก อืม อร่อยแบบสุด อืม คือดีคือปังค่ะทุกคน บอกเลย อืม โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามช่อง YouTube พี่ตองด้วยนะคะ จะเข้ามาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ฝากติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมาไลฟ์กินอะไรนะคะ คลิปนี้ลาทุกคนไว้แล้วลาทุกคนไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ปิดตรงไหนดีนะ ปิดยังไม่เป็นนะคะทุกคน ปิดไมค์ปิดปิดจบบันทึกตรงไหนนะ เรายังไม่เคยไลฟ์นะคะ ไลฟ์แรกเรายังไม่รู้ว่าเออมันต้องปิดยังไง สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยังปิดไม่ได้เลยนะคะ ไลฟ์กินมะม่วงนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชม ปิดยังไงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง กดแชร์ไปอีกนะคะ ต่อเนื่องค่ะ ไม่จบค่ะ หาที่ปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องปิดขอ กินน้ำก่อน สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube นะคะ ยำมะม่วงใส่ปูคือดีมากทุกคน สรุปว่าพี่ตองยังไม่รู้ว่าที่ปิดเวลาเราไลฟ์สดของช่อง YouTube มันปิดตรงไหนนะ นะ ย่าอยู่ซีบอลนึกว่าไม่กบ สวัสดีค่ะทุกคน ยำมะม่วงใส่ปูจ้า ยังหาที่ปิดไม่ได้นะจะปิดตรงไหน กินต่อค่ะ ตอนแรกว่าจะจบไลฟ์แล้วนะ หาที่ปิดไลฟ์ไม่ได้ มะม่วงใส่ปูดองอร่อยมาก
ทำใจกันจิต
จ้า คุณแม่นางฟ้ากินข้าวค่ะ สวยๆ อืม อร่อยมาก ไม่รู้ว่าจะปิดยังไงเนี่ย รส อืม ยำปูดองใส่ม้า เอ้ย ยำมะม่วงใส่ปูดองอร่อยมาก ยำปูดองใส่มะปูม้าวาสันวาจา ปูจ้า อืม ปังไม่ไหว ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube พี่ตองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆจ้ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม ยังไม่รู้ว่าจบคลิปดูยังไง ยังไม่รู้ว่าเราจะจบคลิปยังไงนะคะ ปิดคลิปคือจบคลิปยังไง สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้เลยจ้า เข้ามาแล้วคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ ต่อไปเราจะมาไลฟ์สดใน YouTube กันค่ะ เราจะไม่ไลฟ์ใน Facebook แล้วนะคะทุกคน เมนูวันนี้เป็นเมนูนี้เลยค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูยำมะม่วงใส่ปูม้าจ้าเอ้ยใส่ปูดองค่ะ อืม ฝากกดติดตามด้วยจะเข้ามาไลฟ์กินทุกวันเลยจ้ะ เผ็ด ปูดองสี่ตัวหมดจ้า อืม อร่อยมาก มะม่วงหำๆยำอร่อยเวอร์ อืม ปูดองแบบอร่อยอร่อย อืม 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 อร่อยเวอร์ อืม ไลฟ์แรกใน YouTube จ้า ต่อไปจะมาไลฟ์ในช่องนี้บ่อยๆนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาจาก Facebook กดติดตามในช่อง YouTube ใหม่พี่ตองไว้ได้เลยนะจ๊ะ จะเข้ามาไลฟ์ในที่ YouTube ตลอดจ้ะ อืม อืม ชามาเลยจะหมด อร่อยมากทุกคน เลิศ บอกเลยว่าเลิศมะม่วงห้าลูก หมดจ้ะ ยำมะม่วงใส่ปูดอง ปูดองก็ดองเองอร่อยมาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้ามะม่วงเนาะ อืม โอเคค่ะทุกคน พอแล้วนะคะมะม่วงห้าลูกหมดแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่ตองกดเข้าไปติดตามกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวพี่ตองจะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ คลิปชวนชิมในช่อง YouTube นะคะกำลังเล่นฝึกเล่นนะคะ ในช่องอ่า YouTube ใครที่อยากกดติดตามดูพี่ตองกินอร่อยอร่อยของอีสานบ้านเฮาอร่อยอร่อยกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและวันที่สดใสค่ะ